กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชม มานอกเรื่องกันนิดนึงต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่ติดตามนะครับแล้วก็ดูคลิปของเซลต้นตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็น่าจะร่วมๆ2 ปีกว่าแล้วนะ2 ปีกว่าที่ผมทำช่อง YouTube มานะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยเล่าให้ฟังเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยคือผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะได้รับพัสดุอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อวานขนส่งที่หนึ่งแหละ UPS หรืออะไรอย่างโทรมาบอกว่า คุณอยู่อำเภอพิมายใช่ไหมผมก็เลยบอกผมอยู่อำเภอพิมายเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะฝากขนส่งอีกที่หนึ่งมานะครับเช้ามาประมาณ8 โมงกว่านะครับผมได้รับสายนะครับคุณผู้ชม อันนี้คุณวัชรินทร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาส่งของให้นะบ้านคุณอยู่ที่ไหนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณมาส่งให้ผมที่โชว์รูมได้ไหมแต่ถ้าคุณมาส่งให้ผมที่โชว์รูมไม่ได้คุณไปส่งให้ผมที่บ้านก็ได้มีคนอยู่บ้านแต่เขาบอกว่า มีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายประมาณ300กว่าบาทซึ่งผมก็เอะใจไม่ใช่อะไรนะคือผมไม่ได้สั่งอะไรเลยช่วงนี้ของที่สั่งจาก เขาเรียกแอปช้อปปิ้งต่างๆอ่ะคือผมได้ครบมาแล้วผมไม่ได้สั่งอะไรเลยนะฮะ แต่ผมจะได้รับสินค้าตัวนี้ซึ่ง เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเขาบอกทางเมลว่าไม่มีค่าใช้จ่ายรอรับอย่างเดียวแม้กระทั่งค่าขนส่งก็ไม่มีผมก็เลยเอะใจเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าผมก็เลยโทรกลับไปอีกผมบอกว่าอันนี้คุณอยู่ที่ไหนผมขอนัดรับกลางทางเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่ไปส่งให้ผมที่บ้านนะผมบอกผมขอรับกลางทางเลยเพราะว่าสินค้าชิ้นนี้คือมันถูกส่งจากต่างประเทศใช่ไหมผมกลัวว่าเดี๋ยวพอมันโดนตีกลับอ่ะแล้วเราจะตามยากไม่รู้จะโทรตามกับใครนะปรากฏว่าโทรไปผมถามว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่พิมายผมก็เลยบอกโอเคงั้นคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาเขาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่โคกวดซึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมโคกวดอะห่างจากพิมายเกือบ100 โลสรุป คิดได้มิจฉาชีพนะฮะจะหลอกให้ผมโอนเงินไป300กว่าบาทซึ่งพอผมถามว่าสินค้าเป็นแบบไหนกล่องเป็นยังไงตอบผมไม่ได้บอกแค่ว่าเป็นกล่องขนาดกลางแต่ไม่บอกว่ากล่องอะไรซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่ายนะครับช่องเซลต่ายนะครับกระต่ายแรบบิทอะ <laughs> นะคุณผู้ชมกระต่ายแรบบิทที่เขาบอกต้นคลิปว่าผม อยู่ข้างๆโรบินสันบุรีรัมย์เนี่ยคนนั้นแหละครับคุณผู้ชมนะแต่ต้องบอกว่าพี่ต่ายเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับเป็นคนแรกเลยดีกว่านะครับที่ชักชวนผมให้ทำ YouTube ก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายด้วยนะครับก็เดินทางกันมาถึงทุกวันนี้นะครับนี่ซึ่งผมก็เลยถามพี่ต่ายนะครับพี่ต่ายบอกว่ากล่องอ่ะมันจะเป็นสีดำซึ่งถ้าคนที่ส่งจริงๆอ่ะเขาดูเขารู้เลยว่าสินค้ามันคืออะไรเนี่ยตอนที่ผมไปเอาสินค้ามานะคุณผู้ชมนี่กล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องเป็นแบบนี้แล้วก็สีดำเขียนข้างบนเลยครับว่า YouTube นะครับนี่ ส่งมาจากอะไรอ่ะ United States นะครับ เป็น Award ก็คือรางวัลนี่ นะครับ ก็ได้มาแล้ว นี่แล้วเขาก็ ส่งมานะครับ มีแค่นี้ไม่มีอะไรหุ้มนะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ นี่ ก็ต้องบอกว่า รางวัลนี้นะครับจะไม่ได้ถ้าไม่มีคุณผู้ชมนะครับ ที่คอยติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ได้แพ็คอะไรมายากนะคุณผู้ชมก็เป็นแค่กล่องแล้วก็เนี่ยมี ไอตัวเทปกาวแค่นี้นี่เปิดออกมาครับ มีบุนุ่มมาให้นะคุณผู้ชมเป็นฟองน้ำบางๆ นะครับผมแล้วก็ มีกระดาษมาใบหนึ่งเดี๋ยวเราดูที่กระดาษก่อน ก็ เหมือนจะทำนองว่า เดี๋ยวต้องไปแปล <laughs> ถ้าถามตอนนี้แปลไม่ถูกนะครับเนี่ยข้อความก็จะมีมาประมาณนี้ก็เหมือนประมาณว่าน่าจะถึงแสนซับอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะได้รางวัลตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็มี เอาจริงนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย นี่มีใบนี้มาให้อีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าตัวโล่นะครับเขาก็จะถูกใส่มาแบบนี้ นะ เดี๋ยวกระดาษออกไปก่อน เจ้าตัวโล่จะถูกใส่มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมออกมาให้ดู นี่ เราแกะจากซีลไหม อ๋อนี่ข้างหลังเขาเจาะมานะ ให้สามารถแขวนที่ฝาผนังบ้านได้ด้วยนะครับ เจาะมาแต่ทำมาสวยมาก นะครับนี่ นะครับผมก็ เขาก็จะให้เราพิมพ์ชื่อลงไปนะครับเราจะพิมพ์ชื่อช่องชื่ออะไรก็ได้นี่ส่วนผมนะคุณผู้ชมฝากด้วยนะครับเผื่ออนาคตพอจะมีสิทธิ์ถึงสักล้านซับไหมนะครับผมก็จะพิมพ์ไปในชื่อว่าเซลล์ต้นคนเดิมนะครับ ขนาดนี้ก็น่าจะ สวยไหม ดูความเงาของตัวโลโก้ YouTube สวยมาก นะต้องบอกว่า เป็นรางวัลความภาคภูมิใจนะครับคุณผู้ชมไม่คิดนะว่าจะเดินมาถึงขนาดนี้ทำช่องมาถึงขนาดนี้ นะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว นะก็เดี๋ยวเราก็ไปหา ติดอันนี้กันอีกทีหนึ่งที่บ้านว่าจะติดหรือจะใส่กล่องแต่น่าจะใส่กล่อง <laughs> เพราะว่าถ้าติดน่าจะไม่เป็นสภาพนี้นะครับน่าจะมีฝุ่นแน่นอน นะครับแล้วก็ใส่กล่องไว้ว่าครั้งหนึ่งนะเราเคยทำ เกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์หลักๆของการทำ YouTube ขึ้นมานะก็ตอนแรกก็คิดว่าจะมาช่วยในเรื่องของการขายรถ นะครับในเรื่องของการขายรถนะแล้วก็แต่พอทำไปทำมานะครับคุณผู้ชมก็ติดผมหลายๆอย่างนะในเรื่องของบางทีผมแนะนำการใช้งานอะไรพวกนี้ก็จะไปทางนั้นซะมากกว่าจากก็รู้สึกดีใจนะครับจากที่บางทีหลายๆท่านโทรมาบอกเฮ้ยผมดูช่องเซลต้นแล้วแบบผมได้ความรู้เรื่องวิธีนั่นวิธีนี่คือบางทีผมก็อาจจะต้องขออภัยซึ่งบางทีในคลิปอ่ะคือผมมันเลียวนะครับบางทีอาจจะพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมแต่ก็มีบางท่านโทรมานะบอกเซลต้นทำไมราคารถมันถูกจังครับผมก็เอ้าเหรอผม บางทีผมก็พูดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยนะก็หลังจากนี้ไปยังไงก็ฝากติดตามกันขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมครับคอนเซ็ปต์เรานะครับคอนเซปต์เรานะ ถ้านะครับอยากได้ข้อมูลอะไรก็นะครับคอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวพอผมมีรถ หรือมีอะไรที่จะคลายข้อสงสัยคุณผู้ชมผมก็จะทำคลิปลงให้ดูอีกทีนึงนะครับหรือว่าถ้าอยากสอบถามโปรโมชั่นอยากพูดคุยพิเศษก็ทักไลน์ทักเพจมาซึ่งเพจผมเนี่ยผมฝากก่อนเลยนะครับเพจผมนะคุณผู้ชมชื่อเพจเซลต้นอีซูซุโคราชพิมพ์ใน Facebook นะขึ้นเลยนะแต่คุณผู้ชมต้องดูนะครับมันจะขึ้นมา2อันนะครับอันแรกจะเป็นเสื้อสีส้มอันที่2จะเป็นเสื้อสีเทาอันแรกที่เป็นเสื้อสีส้มเนี่ยเพจผมมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่สามารถดึงเพจกลับมาได้นะครับฉะนั้นนะครับให้ทักเป็นเสื้อสีเทานะครับคุณผู้ชมนะเสื้อสีเทาเท่านั้นนะครับถึงทักมาแล้วผมถึงจะตอบได้เพราะถ้าเสื้อสีส้มเนี่ยคุณผู้ชมจะนึกในใจเฮ้ยเซลต้นไอตอนถ่ายคลิปก็บอกว่าตอบแต่พอทำไมหยิ่งจังจริงๆแล้วเพจผมเข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมสำหรับทุกการติดตามคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพูดคุยกันได้ปกติเลยนะครับผมสวัสดีครับ